ขอบคุณผู้สนับสนุนเว็บโคปาเก้าเก้าเว็บตรงฝากถอนในหนึ่งนาที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes Studio นะครับผมในวันนี้นะเราจะมาสรุปในเรื่อง Yugi GX Season โฟร์ นะครับมามาลุยกันเลยนะครับผมซีซั่นสุดท้ายของ Yugi GX แล้วนะครับบอกเลยว่าในเรื่องก็ยังคงมันเหมือนเดิมนะต่อจากซีซั่นที่แล้วกันเลยทีเดียวนะครับและก่อนที่จะไปรับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับผมคำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบคายหรือเนื้อหาที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับผม Yugi GX Season โฟร์ เปิดเรื่องซีซั่นใหม่มานะครับทางโรงเรียน Duel Academia นะก็ได้มีปัญหานะครับเหล่านักเรียนนะครับ duel นะครับใช้การอัญเชิญ monster นะครับแต่ว่า monster นะไม่ยอมออกมาเป็นตัวจริงนะครับผมครูใหญ่เซเมจิมะนะครับจึงได้ฝากฝังให้มันโจเมะแล้วก็เทนโจอินอาสุกะนะครับผมเป็นคนตรวจสอบเรื่องนี้นะครับซึ่งในขณะเดียวกันนะก็ได้มีนักเรียนปริศนานะครับที่ชื่อฟูจิวาระยูสเกะนะครับเข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับผมและดูเหมือนนะเขาจะใช้พลังพิเศษนะครับทำให้มันโจเมะนะครับคิดว่าฟูจิวาระนะครับคือเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดสามปีนะครับและพวกมันโจเมะนะก็พบการ์ดที่มีปัญหานะครับที่ monster ไม่ยอมออกมาเป็นตัวจริงนะครับผมซึ่งพวกโอจามะทีโอแล้วก็ฟูจิวาระนั้นได้มองเห็นการ์ดพวกนั้นนะว่ามีวิญญาณร้ายครอบสิงอยู่นะครับฟูจิวาระเลยได้มาทำลายการ์ดที่หลังนะครับและเมื่อฟูจิวาระทำลายการ์ดนะวิญญาณร้ายก็ออกมานะครับและวิญญาณร้ายนี้นะก็ได้ไล่ตามฟูจิวาระนะครับผมซึ่งเมื่อฟูจิวาระหนีมาเรื่อยๆนะก็พบเข้ากับยูกิจูไดพอดีนะครับและไอ้วิญญาณร้ายนี้ก็กลับกลายเป็นทูแมนนะครับผมเป็นเหมือนเทวทูตของดาร์กเนตนะครับจากนั้นทูแมนนะครับก็ได้ท้าจูได duel นะครับผมซึ่งจูไดก็ไม่ยอมแพ้เหมือนเดิมนะก็รับคำท้ามาหมดนะครับและก็เป็นจูไดเช่นเคยนะครับที่สามารถคว่ำทูแมนได้นะครับผมแต่ว่าจูไดก็ได้สงสัยนะว่าฟูจิวาระเป็นใครนะจึงได้ถามฟูจิวาระนะครับผมแต่ว่าฟูจิวาระนะครับคิดจะใช้พลังนะครับในการหลอกจูไดเหมือนกับมันโจเมะนะครับแต่ว่าจูไดนะครับมียูเบลสิงอยู่ในตัวนะผมจึงทำให้จูไดนะครับไม่สามารถโดนหลอกได้และจากนั้นฟูจิวาระก็หายตัวไปนะครับผมต่อมานะครับจูไดนะครับก็ได้ไปยื่นใบลาออกนะกับครูใหญ่เซมิจิมะนะครับผมเพราะจูไดนะคิดว่าตัวเองนะคือสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนะครับและจูไดนะก็คิดว่าตัวเองนะจะนำพาความหายนะนะครับมาสู่โรงเรียน Duel Academia นั่นเองเขาจึงรับผิดชอบตัวเองนะครับโดยการลาออกไปนะครับผมแต่ว่าครูใหญ่เซมิจิมะนะก็ยังไม่ยอมเซ็นใบลาออกให้นะครับพร้อมทั้งบอกว่าให้ไปคุยกับคนคนหนึ่งก่อนนะครับถ้าไปคุยเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากันนะครับผมและจากนั้นจูไดก็ได้ไปคุยกับคนคนนั้นนะครับคนคนนั้นนะที่จริงก็คือคาเกะมารุนะครับผมแล้วก็ไซโอนั่นเองโดยพวกเขานะครับได้บอกจูไดนะว่าสาเหตุทั้งหมดนะไม่ได้มาจากตัวจูไดหรอกนะครับผมอาจมีสาเหตุอื่นนะครับที่จะนำพาความหายนะมาให้โรงเรียนนะครับผมจูไดไม่จำเป็นต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกไปคนเดียวนะฮะแต่ว่าในขณะที่คุยอยู่นั้นนะครับก็มีทูแมนนะครับผมเทวทูตของดาร์กเนตนะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งนะครับพร้อมกับมาท้าจูได duel นะครับโดยเทวทูตดาร์กเนตนะครับต้องการที่จะกำจัดจูไดนะครับผมซึ่งจูไดก็รับคำท้ามาเช่นเคยนะครับแล้วก็ได้ duel กันนะครับผมและก็เป็น skill พระเอกเช่นเคยนะครับที่สามารถคว่ำทูแมนได้นะครับผมและทูแมนก็ได้สลายหายตัวไปนะครับมีความเชื่อว่าพวกจูไดนะเป็นคนฆ่าฟูจิวาระนะครับผมแต่ในระหว่างที่คุยไปคุยมานะครับโอเน็ก็เข้าใจนะว่าพวกจูไดนะไม่ได้ฆ่าฟูจิวาระนะครับผมและในระหว่างนั้นนะครับทูแมนก็ปรากฏตัวขึ้นมาพอดีนะครับ โอเนสนะครับเสียพลังในการมีตัวตนอีกมากเลยนะครับอีกไม่นานนะเขาต้องหายไปนะครับจูไดจึงได้ยื่นข้อเสนอนะครับให้โอเนสนะเข้ามาอยู่ในตัวของเขานะครับแล้วโอเนสก็เข้าไปอยู่ในตัวของจูไดนะครับแล้วตัวเองก็ไปอยู่ใน deck ของจูไดด้วยนะครับผมจากนั้นทูแมนแล้วก็จูไดก็ได้เปิดฉากต่อสู้กันนะครับแล้วก็เป็นจูไดนะครับที่สามารถเอาชนะทูแมนมาได้นะครับผมแต่ว่าทูแมนก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นเศษเสี้ยวของดาร์กเนสเท่านั้นนะครับภัยร้ายจริงๆนะครับกำลังรอจูไดอยู่นะครับผมตัวเองเป็นแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นนะครับและต่อมานะทางโรงเรียน Duel Academia นะครับผมก็ได้จัดการ tag duel นะครับเรียกได้ว่าเป็นการ tag duel ก่อนการจบการศึกษาของพวกจูไดเลยนะครับแต่ว่าจูไดนะตอนแรกก็ไม่สนใจการ tag duel นี้นะครับแต่ว่าก็โดนเพื่อนนะครับบังคับนะฮะแล้วก็โดนรุ่นน้องครับอย่างคิริโนเคนซันให้ผมบังคับให้ลงแข่งด้วยโดยคู่ tag duel ของจูไดนะก็เป็นเทนโจอินอาสึกะนะครับผมแต่ว่าตอนแรกนะครับจูไดกับอาสึกะนะครับก็ได้มีปัญหากันนะเพราะว่าจูไดนะครับ duel แบบเอาตัวคนเดียวเลยนะผมไม่สนใจคู่ partner เลยนะครับจนทำให้คิริโนเคนซันนะครับแล้วก็เลเนี่ยผมคู่ต่อสู้ของเขานะครับได้งานตรงจุดนี้ได้นะผมจนทำให้พวกเขาเสียเปรียบนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วนะครับจูไดกับอาสึกะก็เข้าใจกันนะครับผมเลยทำให้พวกเขานะครับกลับมาพิชนะคิโนเคนซันแล้วก็เลไปได้นะครับผมจากนั้นจูไดก็กลับมาเป็นคนเดิมนะแล้วก็สนุกกับการ duel เหมือนเดิมนะครับและต่อมานะครับในขณะที่ครูใหญ่เซเมจิมะนะผมกำลังเดินทางกลับ Duel Academia นะครับก็ได้มีคนเนี่ยมาโจมตีเขานะครับผมแล้วก็ท้าครูใหญ่ duel นะครับแต่ปรากฏว่าครูใหญ่นะเป็นฝ่ายแพ้นะฮะแล้วก็ไอคนคนนั้นนะครับก็ได้บอกนะว่าเขานะเป็นผู้สืบทอดสายไซโคนะครับก็คือเป็นคู่ปรับของสายไซเบอร์นั่นเองแต่ว่าเขายังไม่หนำใจนะครับเขานะครับอยากไปชนะไคเซอร์เรียวนะผมเขาก็เลยเดินทางตามหาไคเซอร์เรียวต่อไปนะครับและในที่สุดนะครับเขาคนนี้นะครับก็ได้เดินทางมาที่เกาะ Duel Academia เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาท้าไคเซอร์ duel นะครับซึ่งไคเซอร์นะครับถึงจะป่วยอยู่แต่ก็รับคำท้า duel มานะครับแล้วก็ duel กันแต่ว่าอาการป่วยนะครับได้กำเริบนะผมจนทำให้ไคเซอร์นะครับหยุดการ duel กลางคันนะครับแล้วก็เป็นโชนะครับน้องชายของไคเซอร์นะครับผมมาบอกว่าเขาจะเป็นคน duel แทนนะฮะและโชนะผมก็ได้ duel กับผู้สืบทอดสายไซโคนะครับโดยการ duel ของโชครั้งนี้นะครับโชนะผมก็ได้ใช้ไซเบอร์ดาร์กดากอนนะแล้วก็ผสมเข้ากับ monster ของตัวเองนะผมจนสร้างเป็น deck ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถเอาชนะ monster สายไซโคได้นะครับและไคเซอร์เรียวนะครับยังบอกด้วยอีกว่าโชนะครับได้ก้าวข้ามตัวเองไปไกลแล้วนะครับและต่อมานะครับอาจารย์โคนอนนะครับก็ได้คิดว่าไม่อยากให้พวกจูไดนะผมจบการศึกษาไปนะครับเขาจึงไม่เซ็นหน่วยกิตให้นะครับทำให้นักเรียนหลายคนนะครับออกมาประท้วงนะว่าทำไมเขาไม่เซ็นให้นะครับอาจารย์โคนอนนะครับจึงได้บอกนะว่าถ้าเกิดอยากให้เขาเซ็นนะก็ต้องมีนักเรียนนะมา duel กับเขาแล้วเอาชนะเขาให้ได้นะครับแล้วก็เป็นยูกิจูไดนะผมนี่อาสานะเป็นคน duel กับอาจารย์โคนอนนะครับและทั้งสองคนก็ duel กันนะครับผมโดยใน turn สุดท้ายนะครับจูไดนะครับก็ได้ใช้การ์ดเฟรมวิงแมนนะผมประสาน combo กับเวสฟิลสกายสแคปเปอร์นะครับเป็น combo ที่จูไดใช้ที่เหมือนกับตอนจูไดมาสมัครเรียนครั้งแรกเลยนะครับผมแล้วก็เป็นจูไดนะครับที่สามารถชนะอาจารย์โคนอสมาได้นะผมจนในที่สุดนะอาจารย์โคนอสนะก็ยอมเซ็นหน่วยกิตให้นะครับและต่อมานะครับครูใหญ่เซเมจิมะนะผมก็ได้จัดการแข่งนะครับการ duel จบการศึกษานะครับผมโดยเป็นการ duel นะครับแบบตัวต่อตัวนะครับผมเพื่ออำลาพวกของจูไดนะครับที่กำลังจะจบในปีนี้นะครับและจากนั้นนะครับก็มีเด็กโอเบดิกบูปีหนึ่งนะครับผมมาท้าจูได duel นะครับจูไดก็รับคำท้านะแล้วก็ duel กับเขานะครับโดยเด็กคนนี้นะครับใช้ deck มังกรฮอลลุสนะครับผมเป็น deck ที่มีความผนึกการ์ดเวทมนต์ได้ซึ่งเขาก็มั่นใจแน่นอนนะครับว่าเขาจะผนึกฟิวชั่นนะแล้วก็ผนึกการ์ดเวทมนต์ของ deck ของจูไดได้นะครับแต่ว่าจูไดนะครับใช้การ contact fusion นะครับโดยเป็นการฟิวชั่นที่ไม่ต้องพึ่งเวทมนต์นั่นเองเลยทำให้จูไดนะสามารถเอาชนะเด็กปีหนึ่งคนนี้มาได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเด็กคนนี้ก็ผิดหวังนะครับแล้วก็มีความมืดในใจนะจนทำให้เทวทูตของดาร์กเนตนะครับทูแมนนะผมออกมาจาก deck ของเขานะฮะ และหลังจากนั้นนะครับทูแมนนะก็ได้แปลงร่างเป็นไอเด็กปีหนึ่งคนนี้นะครับแล้วก็ duel กับเด็กปีหนึ่งคนนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นเด็กปีหนึ่งนะที่แพ้ทูแมนนะครับที่แปลงร่างเป็นตัวเองนะครับจากนั้นเด็กปีหนึ่งคนนี้ก็ถูกความมืดกลืนกินนะครับผมแล้วก็หายตัวไปนะครับซึ่งจูไดก็รู้เรื่องนี้นะเพราะว่ามีพลังของยูเบลอยู่นะครับจูไดได้มองเห็นนะว่ามีเด็กหลายคนนะถูกความมืดกลืนกินนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับโอไบอันก็ได้ติดต่อมาหาจูไดนะครับผมบอกว่าในเมืองหลวงนะครับคนได้หายไปหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเมืองร้างก็ได้เลยนะครับผมจูไดจึงได้เข้ามาในเมืองหลวงนะครับเพื่อมาสืบหาคดีเกี่ยวกับคนที่หายตัวไปนะครับผมและจูไดนะครับก็ได้พบกับไซโอทาคุมะนะครับแต่ว่าไซโอนะครับกลับมาท้าจูได duel นะครับเพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดเขาชนะจูไดนะมิสจิน้องสาวของเขานะจะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมแล้วก็เป็นไซโอนะครับที่เป็นฝ่ายแพ้นะครับและจากนั้นนะครับวิญญาณของไซโอนะก็ถูกมิสจินำทางไปนะครับผมและต่อมานะครับจูไดนะครับก็ได้พบกับโยฮันนะครับแต่ว่าจูไดนะครับกลับมองโยฮันว่าเป็นทูแมนนะครับผมโยฮันเลยคิดจะดึงสติจูไดกลับมานะครับโดยการ duel และทั้งคู่ก็ duel กันนะครับและเมื่อ duel ไป duel มานะครับจูไดนะครับก็ได้รับการโจมตีจากเรนโบว์ดากอนนะครับทำให้จูไดนะครับสติกลับมานะครับผมเพราะว่าที่จริงแล้วนะครับจูไดนะครับถูกความมืดนะครับผมที่สิงอยู่ในการ์ดฟิวชั่นนะครับครอบงำนั่นเองและจูไดกับโยฮันนะครับก็ได้เดินทางกลับ Duel Academia นะครับผมแต่ว่าในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางกลับนะครับที่โรงเรียน Duel Academia นะครับผมก็ได้เกิดเรื่องนะครับก็คือทูแมนนะครับไล่ duel กับเด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนนะครับผมและถ้าใคร duel แพ้นะก็จะถูกนำพาไปยังโลกของดาร์กเนตนะครับซึ่งพวกเพื่อนๆของจูไดนะครับก็แพ้หมดเลยนะครับแล้วก็ถูกนำพาไปยังโลกของดาร์กเนตเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเทนโจอินฟูบุกินะครับยังไม่ได้ duel กับทูแมนนะครับเขานะประกาศนะว่าอยาก duel กับดาร์กเนตตัวจริงนะครับซึ่งในขณะนั้นนะครับฟูจิวาระตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับผมและทั้งคู่ก็ได้ duel กันนะครับซึ่งตอนแรกนะฟูบุกินะครับคิดจะเสมอการ duel นะครับเขานะครับพร้อมที่จะแพ้ไปกับฟูจิวาระนะครับผมแต่ว่าฟูจิวาระนะครับใช้พลังการย้อนเวลานะครับบวกกับความมืดในใจของฟูบุกินะครับผมจนทำให้คราวนี้นะฟูบุกิได้พ่ายแพ้ไปคนเดียวเลยนะครับผมแล้วก็ถูกดาร์กเนตพาตัวไปยังโลกของ Darkness World นะครับและต่อมานะครับจูไดกับโยฮันนะก็ได้ร่วมมือกันนะครับ tag duel นะครับในการโค่นฟูจิวาระนั่นเองและในขณะที่กำลัง duel อยู่นั้นนะครับโยฮันก็ได้เสียสละตัวเองนะครับโดยการให้จูไดยืมพลังนะครับจนในที่สุดนะครับจูไดก็สามารถรวมร่างเนออสแล้วก็เรนโบว์ดากอนนะครับกลายเป็นเรนโบว์เนออสนะครับผมและยังไม่พอนะครับจูไดนะครับจึงได้รับพลังจากโอเนสนะฮะผู้ซึ่งเป็น monster ใน deck ของฟูจิวาระนะครับเข้ามาช่วยด้วยนะครับผมจนทำให้จูไดนะครับสามารถใช้เรนโบว์เนออสนะครับในการคว่ำฟูจิวาระได้นะครับผมและจากนั้นโอเนสนะก็ได้มาช่วยฟูจิวาระไว้นะจนทำให้วิญญาณความมืดดาร์กเนตนะครับออกมาจากตัวของฟูจิวาระนั่นเองแต่ว่าจูไดก็แปลกใจนะครับถึงจะคว่ำฟูจิวาระได้นะแต่โลกก็ยังถูกดาร์กเนตกลืนกินอยู่นะครับผมแสงสว่างก็ยังไม่ปรากฏนะครับและจากนั้นนะครับดาร์กเนตตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับผมแล้วก็มาท้าจูได duel นะครับจูไดก็รับคำท้าโดยทันทีเลยนะครับผมเพราะอยากช่วยโลกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับซึ่งพอต่อสู้ไปต่อสู้มานะครับจูไดนั้นค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะเพราะดาร์กเนตนะแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับดาร์กเนตนะมีพลังจากการกินความสิ้นหวังคนนะครับผมซึ่งความสิ้นหวังเยอะเท่าไหร่ดาร์กเนตก็จะมีพลังมากขึ้นเท่านั้นนะครับและในที่สุดนะครับจูไดนะครับก็สามารถให้กำลังใจเพื่อนนะครับที่อยู่ในโลกของ Darkness World นะครับจะทำให้ความสิ้นหวังในใจของทุกคนนะครับหายไปนะครับผมและจากนั้นนะครับทุกคนก็กลับกลายมายังโลกเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มาที่ Duel Academia นะครับซึ่งก็เห็นว่าจูไดกำลัง duel อยู่นะครับผม และในตอนสุดท้ายนะจูไดได้ใช้การฟิวชั่นขั้นสุดยอดนะครับระหว่างเนออนและก็เหล่าเนโอสเปเซียนนะครับจนกลายมาเป็นก็อสเนออนนะครับผมและด้วย skill พระเอกนะครับจูไดก็สามารถคว่ำดาร์กเนตได้นะครับและโลกก็กลับมาสงบสุขแสงสว่างก็กลับมาอีกครั้งนะครับและจูไดก็ได้พบกับมุโตยุกินะครับผมและทั้งคู่ก็ duel กันบอกเลยว่านี่เป็นการ duel ครั้งสุดท้ายนะครับของภาค จี เอ็กซ์ เลยนะครับผมแนะนำให้ไปดูนะครับโคตรมันเลยนะครับซึ่งในตอนสุดท้ายนะครับก็เหมือนจะเป็นจูไดนะที่กำลังจะชนะนะครับผมแต่ว่าอาเทมนะก็ได้ขอเปลี่ยนตัวกับมุโตยูกินะครับและจากนั้นอาเทมก็อัญเชิญเทพมังกรฟ้าโอซิริสมาเลยนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆจูไดก็เอานีออสไปโจมตีนะครับทั้งที่พลังโจมตีน้อยกว่าแต่ว่าในตอนนั้นนะครับอนิเมะก็ได้ตัดจบไปทันทีเลยนะครับผมและจากนั้นนะครับจูไดก็ได้ออกเดินทางต่อไปนะครับเป็นอันจบภาคยูกิ จี เอ็กซ์ Season โฟร์ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสรุปยูกิ จี เอ็กซ์ Season โฟร์ ก็บอกเลยนี่ก็เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะในเรื่องในซีซั่นสี่นะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในที่ด้วยนะผมอันมีเนื้อหาตกหล่นประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดด้วยนะครับและก่อนจากกันไปนะครับช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมว่าคุณชอบอะไรในยูกิ จี เอ็กซ์ นะครับผมอะไรที่เป็นเสน่ห์ของยูกิ จี เอ็กซ์ นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ